วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่า ใส่เทอร์โบแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ผ่านมา ใกล้ๆปีนึงแล้วที่ทำเทอร์โบมานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ แรงมาก นะ ตอนนี้ boost เป็น10กว่าปอนด์ละ ทำ อุปกรณ์ปลด boost นะครับ ปลด boost จากกล่องเดิม ทีนี้ก็ ทำชุดคลัตช์ใหม่นะครับ ของเดิมเป็น7แผ่นนะครับ ไม่ใช่ดิ ของเดิมมัน6แผ่น 6แผ่นเต็ม แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นเล็กๆ มันเอาไว้ให้ทำให้ออกตัวง่ายนะครับ อันนี้ก็ เอาออกหมดแล้ว ตอนนี้ใช้เป็น8แผ่นเลยนะครับ หมกเข้าไปเป็น8แผ่นเต็มเลย สปริงคลัตช์แต่ง แข็งมาก หมายถึงสปริงอะแข็ง แต่ว่าพอเรากำจริงๆก็ ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับ modify ขานะครับ และให้มันระยะชักยาวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ จุดนี้กับจุดนี้ให้มันยาวขึ้น มันจะได้นิ่มนะครับ แต่ว่าพอมันนิ่มเสร็จปุ๊บระยะในการกำก็จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยาวขึ้น ถ้ามันเป็นสั้นๆ มันก็แข็ง แต่ว่าระยะตอนเรากำมันก็ น้อยนะครับ คือกำนิดเดียวมันก็กดไปสุดแล้วอะไรประมาณนี้ แต่นี้ช่วยให้มันนิ่มกว่าเดิม ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เกียร์หนึ่งก็ขี่ยากสัตว์ ถ้าออกตัวแบบ เป็นออกตัวแบบรถแดกนะครับ ออกไม่ได้เลย ท้ายเกียร์หนึ่งมันยกล้อนะครับ <coughs> เกียร์สองก็ จะพายกล้อไปเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ยกนะครับ มันดึงหนัก ดึงจนจะตกรถอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นก็ไปขึ้นไดโน่ให้ดูนะครับ ก็ได้85ม้าใช่ไหม ตอนนั้นบูทประมาณ 5-6 ปอนด์นะครับ ตอนนี้มัน10กว่าปอนด์แล้ว เกือบ11 12นะ มันก็ แรงกว่าเดิมอีกเท่า น่าจะเกือบ100แรงม้าแล้วมั้ง แต่ว่าต้องไปขึ้นไดโน่ดูอีกทีหนึ่ง ว่า หัวฉีดพอไหม จูนเป็นยังไง จูนอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จูนคร่าวๆบนถนนไว้ก่อน ก็ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้สตาร์ทเลย เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดู ก็ มันก็มีข้อเสียนะครับของพวกเทอร์โบ อย่างเดียวเลยตำแหน่งการวางอะไรเงี้ย วางเทอร์โบ อันนี้มันวางอยู่ โซนใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ให้มันก็เลย ต้องใช้ปั๊มดูดนะครับ บางทีเราจอดไว้นานๆน่ะ น้ำมันอาจจะ ไหลคืนเทอร์โบนะครับ ให้มันจะซึมใบหน้าใบหลังครับ มันก็มีปัญหาแค่นี้แหละ แต่ถ้าเราวางเทอร์โบให้มันอยู่เหนือใต้อ่าง เหนืออ่างน้ำมันเครื่องอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหา น้ำมันก็ไหลกลับได้สบายๆ อันนี้ของผมวางตรงนี้ไง เทอร์โบวางตรงนี้ ปกติส่วนใหญ่เขาจะวางกันหน้าเครื่องใต้หม้อน้ำอะไรเงี้ย น้ำมันก็ไหลกลับได้สบาย ไม่ต้องใช้ปั๊มนะครับ แต่นี้ของผมมันข้างหน้ามัน ใส่หม้อน้ำ อีกใบหนึ่งแล้วไง มันเลยไม่มีพื้นที่ไว้ เราเห็นตรงนี้อยู่มันก็มีพื้นที่ ก็เลยเอาตรงนี้ วางตรงนี้เลย เทอร์โบ ก็ถ้าสมมติว่าถามว่าจะกลับเป็นเดิมๆไหม ผมว่าไม่น่ากลับแล้วแหละ มีเทอร์โบมันมาก <coughs> เร่งง่ายขี่ง่าย ถ้าเร่งแรงก็แรงเลยอะ แรงชิบหายอะ ถ้าขี่ใช้งานก็ แรงกว่าเดิมเยอะอะ แต่ว่าเราก็ แรงไม่แรงก็อยู่ที่มือเรานะครับ น้ำมันกินหรือเปล่าก็ <coughs> ไม่ได้เช็คไม่ได้วัดเลยระยะทาง เติม100-200เป็น E85 นะครับ มันก็ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็เฉยๆ สบายๆ ถ้าเป็นรถยนต์ก็หนักเหมือนกันตอนนี้ เรามาลองติดเครื่องดู เดี๋ยว อันเนี้ยเป็นหัวเทียนแต่งนะครับ ถ้าไม่ติดก็คือมันไม่ติดเลยอ่ะ มันคงบอดอะไรเงี้ย มันต้องให้ร้อนๆนะครับ มันถึงจะขี่โอเคอ่ะ แล้วก็เสียงที่ดังๆ อันเมื่อกี้นะครับ ก็คือปั๊มดูดน้ำมันไหลกลับของเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เนี่ยดังๆอ่ะ ดังตลอด ก็เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับว่าถ้าจอดไว้นานๆนะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูตอนเครื่องร้อนๆกัน มันก็จะมีควันออกมา ตรงท่อไอเสียหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แค่มีควันเฉยๆ พอมันหาย พอมันร้อนร้อนมากๆมันก็ควันก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีปัญหาใช้งานปกติ เห็นไหม สายกลับ อยู่ข้างล่างเลย เส้นใหญ่ๆครับเส้นมีเส้นเดียวอ่ะสายไหลกลับ แล้วก็ดูดไปปั๊มข้างบนนะครับข้างบนด้านซ้าย <coughs> มันมีการดูดขึ้นไง อันนี้น่าจะไอน้ำเดี๋ยวสักพักหนึ่งถึงจะเป็นควัน อันนี้เป็นท่อปลายท่อเดิมของ Yamaha R1 นะครับ ดัดแปลงนิดหน่อย ให้มันใส่กับคอ2นิ้วได้ถ้าไม่ทำมันใส่ไม่ได้นะครับ นี่ควันมาแล้ว อันนี้พี่ผมลอง remap ให้ดูนะครับว่า มันใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แก remap ไว้เฉพาะเกียร์ว่างนะครับ ยังไงเดีย ถ้าเกียร์ว่างเราเบิ้ลอยู่กับที่อ่ะ มันก็จะปุกปักปุกปัก แต่กล่องจะตัดเท่าเดิมเกียร์ว่างนะ พอเป็นเกียร์พอเราใส่เกียร์1ถึง6อ่ะมันก็จะตัดที่รอบหมื่นนะครับอันนี้ remap ไว้อย่างงี้ remap แค่ปลดรอบเฉยๆนะแล้วก็พี่ผมลองจูนให้มันปุกปักปุกปักดู แต่นี่มีกล่องพ่วงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้าจะใช้หัวฉีดใหญ่คงต้อง remap รถน้ำมันของกล่องหลัก แล้วค่อยไปจูนกล่องพ่วงเอาน่าจะโอเคจูนง่าย แต่ มันเป็นการทดลองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้มาลองดูอันนี้เฉย พอเครื่องร้อนสงสัยต้องไปจูนเพิ่มนะครับถึงจะปุกปักอีกอันนี้เมื่อกี้เหมือนเครื่องมันเย็นมันเลยเป็น อันนี้เครื่องเริ่มร้อนๆขึ้นมาแล้ว มันเริ่มหายแล้ว หายไปแล้ว เผื่อมีคนถามนะครับว่าเวลาตอนถอนคันเร่งมีเสียงไหมมีนะครับ แต่ว่า ต้องไปขี่อ่ะให้บูทมันติดนะครับถ้าเราเบิ้ลอยู่กับที่อย่างนี้ มันก็ได้ยินอยู่แต่ได้ยินน้อยอ่ะ <coughs> มันต้องรอเครื่องร้อนมากๆถึงจะ เริ่มมีบูทนะครับบางที เครื่องเย็นๆน่ะมันขี่ไปมันยังไม่ร้อนอ่ะ ความรู้สึกแบบ บูทมันยังมาไม่เต็มที่อะไรเงี้ย ก็ต้องหาเวลาว่างนะครับให้อีกคนนึงถ่ายให้เดี๋ยวผมขี่แล้วก็ ลองผ่อนคันเร่งตรงกล้องดูอะไรเงี้ยน่าจะมีเสียงฟิวฟิวอะไรเงี้ย <coughs> Top speed ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้ มันของเด็กน้อยไปแล้ว ก็อันนี้ก็อัตราเร่งอย่างเดียวเลยอัตราเร่งมหาศาลนะครับ โอเค ก็ เอามาให้ดูกันประมาณนี้แหละ ว่าไม่รู้จะถ่ายไงมัน ทำยากไปหมดเลยช่วงนี้ ต้องไป ลองวิ่งไปจูนบนไดโน่อีกทีหนึ่งว่า จะ กี่แรงม้าดีกว่า นะครับ <coughs> อันนี้ก็ มีแค่นี้แหละ ที่ทำเพิ่มเติมเพราะว่า อันเก่าคลัตช์มันแค่7แผ่นไงมัน ลื่น ปลายเกียร์มันตก มันไม่ต่อเนื่องนะครับ มันเหมือนรถ มันคลัตช์ลื่นน่ะแหละ ตอนนี้หายลื่นละ โอเค